สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีเอ่อที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยทำงานอยู่เบื้องหลังประสบการณ์อินเทอร์เน็ตของเราทุกคนเลยนะครับ นั่นก็คือ Cloudflare หรือชื่อหุ้นในตลาดคือ NET ครับ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นเลยครับ ที่ให้ภาพค่อนข้างเอ่อละเอียดทีเดียว ตั้งแต่พื้นฐานธุรกิจเขาเลย ไปจนถึงมุมมองในอนาคตว่านักลงทุนมองกันยังไง เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจให้ชัด ๆ ไปเลยว่า Cloudflare เนี่ยเขาทำอะไรกันแน่ แล้วเอ่อโตมาได้ยังไง มีจุดแข็งตรงไหน แล้วก็แน่นอนความท้าทายมีอะไรบ้าง เพื่อเห็นภาพรวมของบริษัทที่เอ่อเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของโลกออนไลน์ไปแล้วนะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เวลาเราเข้าเว็บต่าง ๆ เนี่ยทำไมบางเว็บมันโหลดเร็วจัง หรือบางทีเจอข่าวว่าเว็บโดนโจมตี แต่เอ๊ะทำไมยังเข้าได้อยู่ Cloudflare นี่แหละครับ คือหนึ่งในผู้เล่นสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ น่าสนใจใช่ไหมครับ มาลองแกะดูกันเลย ถามตรงๆก่อนเลยครับ Cloudflare นี่คือใครทำอะไรเป็นหลักครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปสั้นๆนะคะ Cloudflare ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีค่ะ ที่เขาให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายระดับโลกเลย จุดประสงค์หลักๆ ก็มีอยู่ สาม อย่างค่ะ คือทำให้เว็บไซต์หรือแอปต่างๆ เนี่ยปลอดภัยขึ้นหรือ security ทำให้มันเร็วขึ้น performance แล้วก็ทำให้มันเสถียรเชื่อถือได้หรือ reliability ค่ะ
อ๋อ security performance reliability สามคำหลัก
ใช่ค่ะ ถ้าจะลงรายละเอียดบริการที่เด่นๆ นะคะ ก็ต้องเริ่มที่ ซี ดี เอ็น หรือ Content Delivery Network อันนี้เอ่อหลักการง่ายๆ ก็คือ เขาจะกระจายข้อมูลเว็บเราไปเก็บไว้ตามเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกเลยที่เรียกว่า PoPs นะคะ
PoPs Points of Presence
ถูกต้องค่ะ ยิ่งมี PoPs เยอะๆ แล้วก็อยู่ใกล้คนใช้มากเท่าไหร่ เว็บก็จะยิ่งโหลดเร็วขึ้น เหมือนเรามีสาขาร้านค้าอยู่ใกล้บ้านเราอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
เข้าใจง่ายเลยครับ
แล้วก็เรื่องถัดมาที่สำคัญมาก ก็คือความปลอดภัยหรือ security ที่เด่นๆ เลยก็คือการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS ค่ะ ที่เราเห็นข่าวเว็บล่มบ่อยๆ เพราะโดนถล่มเข้ามาเยอะๆ เนี่ย Cloudflare เขามีเครือข่ายที่ใหญ่มาก ช่วยกรองช่วยรับมือการโจมตีพวกนี้ได้
อืม
แล้วก็มี WAF ค่ะ Web Application Firewall อันนี้จะป้องกันการโจมตีที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อย่างพวกแฮกเกอร์พยายามจะเจาะเข้ามาขโมยข้อมูลในแอปนะคะ
ครับผม
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีบริการ ดี เอ็น เอส ที่ขึ้นชื่อว่าเร็วและปลอดภัยมาก ๆ ด้วย แล้วก็มีโซลูชันที่กำลังฮิตมากในองค์กรยุคนี้ก็คือ Zero Trust Security ค่ะ
Zero Trust นี่ได้ยินบ่อยมากครับ มันคืออะไรนะครับ
มันเป็นแนวคิดความปลอดภัยแบบใหม่ค่ะ คือไม่เชื่อใครเลย ต้องตรวจสอบยืนยันตัวตนทุกครั้ง ทุกการเข้าถึงทรัพยากรภายในองค์กร เทียบกับสมัยก่อนที่เหมือนเราสร้างกำแพงเมืองไว้ ใครเข้ามาข้างในได้ก็คือเชื่อใจหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ Zero Trust เนี่ยเหมือนกับว่ามีด่านตรวจบัตรทุกประตูทุกห้องในปราสาทเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างในแล้วก็ตาม
โอ้โห ละเอียดมาก
ค่ะ แล้วก็อีกตัวที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยคือ Edge Computing หรือที่ Cloudflare เขาเรียกว่า Workers อันนี้เป็นแพลตฟอร์มให้นักพัฒนาเอาโค้ดไปรันใกล้ ๆ กับผู้ใช้งานปลายทางเลยค่ะ ช่วยลดความหน่วงได้เยอะมาก สำคัญสุด ๆ กับพวกแอปที่ต้องการความเร็วสูง ๆ ในยุคนี้
ฟังดูบริการเขาครอบคลุมเยอะมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วประวัติการก่อตั้งก็น่าสนใจนะครับ ก่อตั้งปี สองพันเก้าเอ่อโดย สาม คน Matthew Prince Lee Holloway แล้วก็ Michelle Zatlyn วิสัยทัศน์เขาชัดเจนมาก Building a better internet สร้างอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น
ค่ะ วิสัยทัศน์นี้แข็งแรงมากจริง ๆ
ซึ่งก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้เขาพัฒนาบริการใหม่ ๆ ตลอดเวลา แล้วก็โตมาเรื่อย ๆ จนเข้าตลาดหุ้น เอ็น วาย เอส อี ปี สองพันสิบเก้า อยู่ในกลุ่มซอฟต์แวร์ Cloud Services Cybersecurity ที่นักลงทุนจับตากันมากเลย ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาเลย แล้ว Cloudflare เขาทำเงินจากบริการทั้งหมดนี้ยังไงครับ โมเดลธุรกิจเป็นแบบไหน
รายได้หลักๆ เลยนะคะ มาจากค่าบริการแบบสมัครสมาชิกหรือ subscription ค่ะ มีทั้งแบบจ่ายรายเดือน รายปี ลูกค้าก็มีตั้งแต่เอ่อธุรกิจเล็ก ๆ เอส เอ็ม อี ไปจนถึงองค์กรใหญ่ระดับโลกเลยค่ะ
ซึ่งผมเห็นข้อมูลที่น่าสนใจมากคือไอการเติบโตของรายได้จากลูกค้ากลุ่มองค์กรใหญ่ ๆ หรือ Enterprise Customers เนี่ยโตแรงมากเลย มีการพูดถึงลูกค้าที่จ่ายเกินปีละแสนเหรียญเพิ่มขึ้นเยอะมาก อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า โซลูชันของ Cloudflare เนี่ยตอบโจทย์องค์กรใหญ่ ๆ ที่มีความต้องการซับซ้อนได้จริง และองค์กรพวกนี้ก็ยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อบริการที่ครบวงจรและมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัวเลขการเติบโตของรายได้รวมที่ผ่านมาก็สะท้อนภาพนี้เลยค่ะ โตเฉลี่ยปีละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลายปีหลังนี้ถือว่าสูงมากๆนะคะ
โห สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าความต้องการบริการด้านนี้มันสูงมากจริง ๆ ในยุคดิจิตอลแบบนี้
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่า Cloudflare เขาฉลาดมาก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลย คือโมเดล freemium ที่มีของฟรีให้ใช้ด้วย อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การตลาดธรรมดาธรรมดา ใช่ไหมครับ เหมือนเป็นอาวุธลับเลยหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ คุณมองได้เฉียบมาก โมเดล freemium เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อแยบยลจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่ให้ของฟรี แต่มันคือการสร้าง Network Effect ที่ทรงพลังมาก
Network Effect
ค่ะ ยิ่งมีคนใช้เยอะ แม้จะเป็นผู้ใช้ฟรีนะคะ เครือข่ายของ Cloudflare ก็ยิ่งใหญ่ขึ้น เรียนรู้รูปแบบการโจมตีใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น แล้วข้อมูลมหาศาลที่ได้จากผู้ใช้ฟรีเนี่ย ก็เอามาช่วยพัฒนาบริการให้ดีขึ้นไปอีก มันเหมือนกับว่าเขาสร้างฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่มากๆ ดึงคนเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของตัวเองก่อนเลย
อ๋อ เหมือนได้ข้อมูลมาพัฒนาฟรี ๆ ด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพอเว็บหรือธุรกิจของผู้ใช้ฟรีเหล่านี้ โตขึ้นหรือต้องการฟีเจอร์ที่ Advanced ขึ้น ทั้งความปลอดภัย ประสิทธิภาพ เขาก็มีแนวโน้มที่จะอัปเกรดมาเป็นลูกค้าจ่ายเงินในที่สุดค่ะ มันเป็นการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันที่สำคัญมากทำให้คู่แข่งหน้าใหม่ๆ เข้ามายากขึ้นด้วย
เข้าใจเลยครับ เหมือนสร้างกำแพงป้องกันธุรกิจหรือ moat อย่างหนึ่งด้วยขนาดและข้อมูลจากผู้ใช้ฟรีนี่เอง ทีนี้ลองมาดูตัวเลขผลประกอบการกันหน่อยครับ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าดูเฉพาะรายได้นะคะ ต้องบอกว่าเติบโตต่อเนื่องน่าประทับใจมากค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้ประมาณ ศูนย์จุดหกหก พันล้านดอลลาร์ พอปี สองพันยี่สิบสอง ก็ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด พันล้าน โตเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห เกือบเท่าตัว
ค่ะ แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ก็แตะ หนึ่งจุดสามศูนย์ พันล้าน โตอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่คาดการณ์กันก็น่าจะไปถึงราวๆ หนึ่งจุดหกห้า พันล้าน ก็ยังโตต่อเนื่องอีกประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
รายได้โตระเบิดจริง ๆ ครับ แต่ผมเห็นในรายงานว่าถ้าดูบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิทำไมยังขาดทุนอยู่ล่ะครับ งงตรงนี้
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่นักลงทุนต้องทำความเข้าใจ คือถ้าดูตามหลักการบัญชีมาตรฐานหรือ GAAP นะคะ Cloudflare ยังรายงานผลขาดทุนสุทธิอยู่จริงค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยคือ บริษัทกำลังอยู่ในช่วงลงทุนหนักมาก เพื่อการเติบโตระยะยาว
ลงทุนหนัก
ใช่ค่ะ ทั้งขยายเครือข่าย PoPs ทั่วโลก ลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จ้างคนเก่งๆ เพิ่ม ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้มันสูงมากจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แต่ถ้าเราลองไปดูตัวเลขอีกแบบที่เรียกว่า non GAAP ซึ่งเขาจะปรับปรุงตัวเลขโดยตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่ใช่เงินสดออกไป เช่นค่าเสื่อมราคา หรือพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหุ้นที่ให้พนักงานหรือ stock based compensation นะคะ ซึ่งบริษัทเทคใช้กันเยอะเพื่อดึงคนเก่งๆ
ครับครับ
ตัวเลข non GAAP ของ Cloudflare เนี่ยเริ่มเห็นกำไรแล้วนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ operating cash flow เนี่ยเป็นบวกแล้วค่ะ
อ๋อ โอ ซี เอฟ เป็นบวก
ใช่ค่ะ หมายความว่าธุรกิจหลักของเขาจริงๆนะสามารถสร้างเงินสดเข้ามาได้แล้ว แม้ว่าตัวเลขกำไรตามบัญชีจะยังติดลบอยู่ก็ตาม
เข้าใจเลยจุดนี้เองที่นักลงทุนสาย growth stock เขาจะมองกัน คือเครื่องยนต์หลักเริ่มทำเงินได้แล้ว แม้จะยังต้องเติมน้ำมันคือลงทุนเยอะอยู่ก็ตาม แล้วก็มีอีกตัวเลขที่ผมว่าน่าทึ่งมากคือ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin สูงมากเลยนะครับ แถวแถวๆเจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างคงที่ด้วย ตัวนี้บอกอะไรเราครับ
ค่ะ gross margin สูงสูงๆและคงที่แบบนี้เนี่ย มันบอกว่าโมเดลธุรกิจของ Cloudflare มีประสิทธิภาพสูงมากค่ะ ต้นทุนหลักๆ ในการให้บริการลูกค้าเพิ่มขึ้นแต่ละรายเนี่ย มันค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับรายได้ที่เพิ่มเข้ามา คือพอลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปแล้ว การรองรับลูกค้าใหม่มันทำได้ง่ายขึ้น ต้นทุนเพิ่มไม่เยอะ
ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของธุรกิจ Software as a Service หรือ SaaS ที่มันขยายตัวหรือ Scale ได้ดี ยิ่งมีลูกค้าเยอะต้นทุนต่อหน่วยก็ยิ่งถูกลงค่ะ ส่วนสถานะหนี้สินกับเงินสดในมือโดยรวมก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะคะ มีเงินทุนเพียงพอสำหรับแผนการเติบโตในอนาคตค่ะ
โครงสร้างต้นทุน ทีนี้หันมามองรอบๆตัวบ้าง ในสังเวียนนี้ Cloudflare ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวแน่ ๆ คู่แข่งมีใครบ้างครับเนี่ย
โอ้โห อันนี้เรียกว่าเจอศึกรอบด้านเลยค่ะ เพราะบริการเขาหลากหลายมาก ถ้ามองแค่ตลาด ซี ดี เอ็น กับ DDoS Protection นะคะ ก็มีเจ้าตลาดเดิมอย่าง Akamai เอ เค เอ เอ็ม มี Fastly เอฟ เอส แอล วาย ที่โมเดลคล้ายๆกัน แล้วก็อย่าลืมพวกยักษ์ใหญ่คลาวด์อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส CloudFront ของ Amazon หรือ Google Cloud เขาก็มีบริการด้านนี้เหมือนกันค่ะ
แค่ ซี ดี เอ็น ก็เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ แต่พอมองมาฝั่ง Cyber Security พวก WAF หรือ Zero Trust เนี่ย อันนี้ก็เจอผู้เล่นที่เขาเชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยโดยตรงเลย อย่าง Palo Alto Networks พี เอ เอ็น ดับเบิลยู หรือ Zscaler ซี เอส ที่เป็นผู้นำตลาด Zero Trust เลยนะคะ แล้วก็มี Fortinet เอฟ ที เอ็น ที หรือแม้แต่ Cisco ยักษ์ใหญ่ด้าน Network เดิมก็มีโซลูชันมาแข่งด้วยเหมือนกันค่ะ
โห คู่แข่งแต่ละรายนี่ไม่ธรรมดาเลย แล้ว Cloudflare ยืนอยู่ตรงไหนในสนามแข่งที่ดุเดือดขนาดนี้ครับ ถือว่าเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ท้าชิง
อืม ถ้าเป็นตลาด ซี ดี เอ็น กับ DDoS Protection โดยเฉพาะกับกลุ่มเว็บไซต์ทั่วไปจนถึงระดับกลางนะคะ Cloudflare ถือว่าแข็งแกร่งมากค่ะ และเป็นผู้นำในแง่จำนวนผู้ใช้งานเลย ด้วยเครือข่ายที่ใหญ่ แล้วก็โมเดล freemium ที่ดึงดูดคนได้เยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าขยับมาเป็นตลาดลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ หรือโดยเฉพาะตลาด Zero Trust ที่กำลังบูมมาก ๆ ตอนนี้ Cloudflare ยังถือเป็นผู้ท้าชิงค่ะ ที่กำลังเร่งเครื่องขึ้นมาแข่งกับเจ้าตลาดเดิมอย่าง Zscaler หรือ Palo Alto ซึ่งการแข่งขันตรงนี้สูงมาก ๆ ค่ะ
แล้วอะไรคือไม้เด็ดหรือจุดแข็งที่ทำให้ Cloudflare ยังโตได้ดีอยู่ท่ามกลางคู่แข่งที่น่ากลัวขนาดนี้ครับ
ดิฉันมองว่ามีหลายปัจจัยประกอบกันนะคะหนึ่งเลยคือขนาดและความครอบคลุมของเครือข่าย PoPs เยอะทั่วโลก อันนี้ทำให้ทั้งเร็วทั้งทนทาน สอง คือแพลตฟอร์มแบบครบวงจร หรือ Integrated Platform ค่ะ การที่รวมหลาย ๆ บริการไว้ในที่เดียวเนี่ย มันทำให้ลูกค้าจัดการง่ายขึ้น ไม่ต้องไปดีลกับหลายเจ้า อันนี้เป็นจุดขายสำคัญเลยสำหรับหลายองค์กร
อืม จัดการง่าย
สาม คือนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ Cloudflare มีชื่อเสียงเรื่องการออกฟีเจอร์ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ เร็วมาก ตัวอย่างชัด ๆ ก็คือ Cloudflare Workers ที่เป็น Edge Computing อะค่ะ ถือว่าล้ำแน่และตอบโจทย์เทรนด์อนาคตได้ดีมาก
ครับ Workers นี่น่าสนใจจริง
ๆ และสุดท้ายก็คือโมเดล freemium ที่เราคุยกันไปแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่กลยุทธ์หาลูกค้า แต่มันเป็นตัวสร้าง Network Effect แล้วก็สร้าง Brand Awareness ที่ทรงพลังมาก ๆ จริง ๆ
เหมือนการผสมผสานกันนะครับ ทั้งสร้างกำแพงด้วยขนาด ความครบวงจร แล้วก็สร้างโอกาสด้วยนวัตกรรมกับโมเดลธุรกิจที่ฉลาดมาก ๆ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง อะไรคือลมส่งสำคัญหรือปัจจัยขับเคลื่อนที่จะผลักดันการเติบโตของ Cloudflare ต่อไปครับ
มีเมกะเทรนด์หลายอย่างที่เข้าทาง Cloudflare มาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการเติบโตของ Edge Computing และ เอ ไอ ค่ะ แอปพลิเคชันใหม่ ๆ ที่ต้องใช้ เอ ไอ หรือต้องการการตอบสนองที่เร็วมาก ๆ เนี่ย มันจำเป็นต้องประมวลผลข้อมูลใกล้ผู้ใช้ที่สุด ซึ่งแพลตฟอร์ม Workers ของ Cloudflare ก็ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ เกี่ยวกับ เอ ไอ โดยตรง
ใช่ค่ะ อย่างที่ สอง คือกระแสการเปลี่ยนผ่านไปสู่ Zero Trust Security องค์กรทั่วโลกกำลังยกเครื่องระบบความปลอดภัยครั้งใหญ่เลยค่ะ ซึ่งนี่เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ แล้ว Cloudflare ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้ อย่างที่ สาม ก็คือการเจาะตลาดลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ หรือ Enterprise ซึ่งก็ยังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกเยอะค่ะ และ สี่ คือการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายตลาดแล้วก็เพิ่มรายได้จากลูกค้าเดิม หรือ Upsell Cross Sell ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ Cloudflare ทำได้ดีมาตลอดค่ะ
ฟังดูมีแต่โอกาสดีๆ นะครับ แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงหรือความท้าทายที่ Cloudflare ต้องเจอมีอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงก็มีไม่น้อยเลย อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆก็คือ การแข่งขันที่รุนแรง อย่างที่เราคุยกันไป มีทั้งจากยักษ์ใหญ่ที่มีทัพทับทรัพย์เยอะกว่า แล้วก็ผู้เล่นเฉพาะทางที่อาจจะเก่งกว่าในบางฟีเจอร์ย่อยๆ
ครับ
สอง คือ ความซับซ้อนของเทคโนโลยีค่ะ การมีผลิตภัณฑ์เยอะแม้เป็นจุดแข็งเรื่องความครบวงจรนะคะ แต่มันก็อาจจะทำให้ลูกค้าบางกลุ่ม โดยเฉพาะองค์กรใหญ่ ๆ ที่มีความต้องการเฉพาะทางมากๆ รู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป หรืออาจจะเลือกไปใช้ผู้ให้บริการที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นๆ แทน
อืม ก็เป็นไปได้
สาม คือความท้าทายของโมเดล freemium เองค่ะ ถึงแม้จะช่วยดึงดูดผู้ใช้ได้เยอะ แต่การจะเปลี่ยนผู้ใช้ฟรีจำนวนมหาศาล ให้กลายมาเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินจริงให้ได้ในสัดส่วนที่เหมาะสมและคุ้มค่าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการดีๆ ค่ะ
การ convert ลูกค้าฟรีนี่เอง
ใช่ค่ะ สี่ คือกฎระเบียบด้านข้อมูลส่วนบุคคลที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลก อย่าง จี ดี พี อาร์ ในยุโรป หรือกฎหมายอื่น ๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ การจัดการข้อมูล และประเด็นสุดท้ายที่นักลงทุนกังวลกันมาก ก็คือเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นหรือ valuation ค่ะ
อ่า ประเด็นเรื่อง valuation นี่เองที่ได้ยินบ่อยๆ ขยายความหน่อยครับที่ว่าสูงมันสูงยังไงครับ
ค่ะ หุ้น เน็ต ไอ เนี่ยมักจะซื้อขายกันในระดับ valuation ที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเทียบกับรายได้ หรือที่เขาเรียกกันว่า price to sales ratio หรือ พี เอส นะคะ
พี เอส สูง
ใช่ค่ะ การที่ พี เอส สูงเนี่ยมันแปลว่าตลาดกำลังคาดหวังการเติบโตของรายได้ในอนาคตไว้สูงมาก ๆ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดบริษัททำผลงานได้ไม่ตรงตามที่คาดหวัง หรือภาวะตลาดโดยรวมมันไม่ค่อยดี ราคาหุ้นก็อาจจะปรับตัวลงแรงได้ง่ายกว่าหุ้นที่มี valuation ต่ำกว่าค่ะ มันเป็นธรรมชาติของหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่มักจะมาพร้อมกับความคาดหวัง แล้วก็ความผันผวนที่สูงเป็นปกติค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นเรื่องของความคาดหวังในอนาคตล้วนๆเลย แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ในตลาดส่วนใหญ่ เขามองหุ้น เน็ต ไอ กันยังไงบ้างครับตอนนี้
จากข้อมูลล่าสุดนะคะ ประมาณกย สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อศักยภาพการเติบโตในระยะยาวของ Cloudflare นะคะคำแนะนำก็เลยมักจะออกมาเป็นถือ Hold หรือซื้อ Buy ค่ะ
ถือหรือซื้อ
ค่ะ แต่ก็มักจะมีหมายเหตุหรือความกังวลเรื่อง valuation ที่สูงนี้ล่ะค่ะ ประกอบด้วยเสมอ ส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ๆ ก็จะเป็นกลุ่มกองทุนรวมขนาดใหญ่เลยค่ะ อย่าง Vanguard BlackRock แล้วก็พวกกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี กลุ่มเติบโตค่ะ
ครับผม
สำหรับราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากนักวิเคราะห์หลาย ๆ แห่งณช่วงเวลานั้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่มองบวกมาก ๆ ให้เป้าสูงสุดไปถึงแถวๆ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็มีเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตัวเลขพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามข้อมูลใหม่ ๆ แล้วก็มุมมองของตลาดค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมของ Cloudflare กันอีกสักครั้งก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้นะครับ ก็คือเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนมาก ในการสร้างอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น ผ่านบริการที่เน้นทั้งความปลอดภัย ความเร็ว ความเสถียร มีการเติบโตของรายได้ที่น่าประทับใจมากๆ Gross Margin ก็สูง แม้จะยังอยู่ในโหมดลงทุนหนักขาดทุนตาม GAAP แต่ก็เริ่มเห็นกำไรแบบ non GAAP แล้ว มีกระแสเงินสดเป็นบวกด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์จาก Megatrend ใหญ่ ๆ ทั้ง Cloud Cybersecurity Edge Computing แล้วก็ เอ ไอ
ค่ะ ถ้ามองในมุมนักลงทุนนะคะ นี่คือตัวอย่างของหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่ชัดเจนมาก ๆ เหมาะสำหรับคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของบริษัท เข้าใจว่ากำไรอาจจะยังไม่เยอะตอนนี้ เพราะเขาเน้นลงทุนอยู่ แล้วก็สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่อาจจะสูงได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆสำหรับนักลงทุนที่มองหาเงินปันผล หรือเน้นหุ้นคุณค่าหรือ value stock ที่ valuation ไม่แพง มีกำไรสม่ำเสมอในปัจจุบันนะคะ
ชัดเจนมากเลยครับ ทีนี้ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ ในขณะที่ Cloudflare กำลังก้าวขึ้นมาเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ของโลกดิจิทัล ด้วยเป้าหมายที่ดูดีอย่างการสร้างอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้นเนี่ย บทบาทที่มันทรงพลังขนาดนี้ มันนำมาซึ่งความรับผิดชอบ แล้วก็ความท้าทายในมิติอื่น ๆ นอกเหนือจากเรื่องธุรกิจอย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะในยุคที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดด แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอินเทอร์เน็ตไปเลย การเป็นทั้งผู้พิทักษ์และผู้เปิดทางให้กับโลกออนไลน์ในเวลาเดียวกันเนี่ย มันมีความซับซ้อนยังไง และมีนัยยะอะไรที่เราควรจับตามองกันบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ